มาวันนี้เรามาตะลุยบ้านSlendrinaกันไม่พูดพร่ำทำเพลง รีบเล่นรีบเสร็จ ไม่มีอะไรเลยรีบเล่นรีบเสร็จ ตามหากระดาษแปดชิ้นมาใส่ตรงนี้เริ่มจากห้องนี้ก่อนเลย รีบรีบเร่งแล้วเพราะเมื่อกี้เราศึกษามา ว่าห้องไหนเป็นห้องไหนบ้างและภารกิจคืออะไร มันกระดาษชิ้นมันนี่เป็นแผ่นๆเลย มันตู้บอกทุกคนก็ก็น่าจะรู้นะว่ากระดาษคืออะไร ในนี้ไม่มีอะไร ทำไมต้องใช้ตู้เสื้อผ้าเหล็กด้วย แค่นั้นแหละ วันนี้ไม่ใช้ตู้เสื้อผ้าเหล็ก ไม่กุญแจหนึ่งไข คือ โมบี้ เมื่อกี้เห็นมือนะอย่าคิดว่าฉันไม่เห็น อย่าคิดว่าไม่เห็น เห็นมือจะจ้าเลย ลายตาไปหมดแล้ว เสียงอะไร อาจจะเอ๋ตัวเอง เดี๋ยวก่อนสว่างก่อนแป๊บนึง สวัสดี ไปไหน เฮ้ย ล็อก สงสัยตอนเช้าน่าจะได้ยินเสียงอะไรแปลกๆเลย รูป รูปภาพที่Slendrinaวาดนี่ แปลกสุดละ เด็กเด็กปกติน่ารักสดใสเขาวาดกันแบบนี้เหรอ โอ้โห หนักเลยอันนี้ ร้องทำไม อันนี้จำได้ รูปภาพอันนี้คือรูปภาพแม่Slendrinaเข้าไปห้องนี้ ไง แต่ฉันหลบไม่ได้ เจ้าสเก็ตแค่นี้คุณกลัวเหรอ มันหลอกหลอนไม่เลิกเลย ห้องอันนี้จะกุญแจให้อีกดอก ส่วนส่วนห้องใต้ดินนี่เดี๋ยวบอกคร่าวๆแล้วกันนะ เราต้องนำกระดาษที่เราเก็บได้ไปหาห้องหน้าบ้านแปะแล้วก็เอากุญแจมาใส่ตรงนี้เพื่อเข้าชั้นใต้ดิน แต่มันอาจจะนานไปหน่อย นานมากด้วย ระบบ เอ ไอ ดี จะไม่ขนามือตัวหรอก เมื่อกี้เห็นเป็นสไปเดอร์ตอนนี้มันนี้แล้วหรอ หากุญแจมา เฮ้ย เดี๋ยวบอกว่ามันจะจบภายใน อี พี นี้เลย มันง่ายเกินไปไหม มันง่ายแปลกๆนะ เออ มาห้องนี้ เฮ้ยเราเข้าห้องของการหน่อยจะเป็นห้องครัว ห้องครัวมีอะไรไหม ว้า นั่นไงกระดาษแผ่นสุดท้าย โอเค โอเค อุ้ยกุญแจ เย้มันน่าจะจบภายใน อี พี นี้เลยแหละ เพราะ อี พี อื่นมันไม่มีหรอก จบ อี พี นี้จริงๆจะจะ ส่วนไอ้ห้องที่มันล็อกข้างบนน่ะเดี๋ยวผมอธิบายคร่าวๆในการห้องเรายังไม่เคยไปเปิด มันจะเป็นห้องนอนของ Slendrina ซึ่งใครอยากซึ่งใครอยากเจอก็ไปเปิดเอาเองแล้วกัน แต่ ไปได้เวลาไขห้องใต้ดินแล้ว หาอะไรมาดูกัน ในกล่องไม่มีอะไร ไม่มีอะไร ดูก็ได้มันได้มันเป็นหาของมา ไม่ต้องหาของแบบนี้ ห้องใต้ดินมันซับซ้อนจังนะ หนักเลย ของแม่อันนี้ลูก มีอะไรตรงท้ายอีกไหม ตรงตอนนี้ มันจะอยู่ตรงไหนอีกเนี่ย นี่เลยคาราวะไม่ใช่กับห้องนี้และเสียงสะเทือนมากเลย ก็เสียงไหน บาย มา หามาหลังจากนั้นเราเนี่ยก็จะจบ อี พี นี้เลย เปลี่ยนเครื่องใหม่เถอะแม่ ไม่ต้องไปสนใจเสียงคุยกันเมื่อกี้นะครับ ไม่ต้องไปสนใจ แค่เรียกงั้นมันอยู่ไหน กว่าจะเจอ เราสำรวจห้องใต้ดินก่อน ว้ายว้ายว้ายปีเตอร์แพนว้ายปีเตอร์แพน แล้วก็หายไปต่อหน้าต่อตา
พี่บินเป็นไงรู้ไหมที่ถามพี่ พูดไปตอนไหน
ว้าวสนไม่น่าจะจริง ไป ไปกันต่อ ไป ไปกันต่อ ไปกันนี่ เราไว้ใจรูปภาพเราไว้ใจรูปภาพนี้ได้ไหมเนี่ย รู้แต่ผมรู้แต่แผนที่สมบัติรูปภาพจริงด้วย ก็อย่างที่ว่าเราไปศึกษามา นี่สลีน่านั่นแม่มันนั่นพ่อมัน เป็นพ่อมันสูงกันมาถ้าใครเป็นคนถ่ายให้ เอามาเอาไปเลยว่าเป็นแฟนแมนแม่ว่าเป็นอะไรก็ไม่รู้ลูกเป็นผี เยี่ยม จบ อี พี หนึ่ง จบ อี พี ตะลุยบ้านSlendrinaก็ถือว่า ending ไปปิดคลิป